สำหรับใครหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนไหนๆนะคะที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วตัวร้อนแบบตัวร้อนจี๋ตัวร้อนมากมีอาการแบบเป็นไข้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นเรื่องที่ปกติมากเลยนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่อันตรายหรือว่าผิดแปลกอะไรนะคะเป็นเรื่องปกติของภาวะของร่างกายอันนี้คือร่างกายเขาตอบสนองเนาะตอบสนองต่อวัคซีนโดยปกติวัคซีนเนี่ยมันก็คือเชื้อ เชื้อแบบว่าเชื้อปลอมๆเชื้อเทียมๆเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยได้คุ้นเคยรู้จักหน้าค่าตาของเชื้อ ไวรัสโควิดเนาะเหมือนว่าเฮ้ย การการฉีดวัคซีนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นการกระตุ้นเนาะเหมือนกับว่าเหมือนเซรุ่มอะค่ะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยทำความรู้จักกับเชื้อนี้ ซึ่งถ้าเกิดคนที่มีภูมิต้านทานของร่างกายที่แข็งแรงมากๆเนี่ยนะคะ บางคนไปฉีดมาแล้วแทบจะไม่มีภาวะแบบตัวร้อนเป็นไข้เจ็บเจ็บสะบักเจ็บนู่นเจ็บนี่ บางคนไม่เป็นไม่เป็นเลยนะคะบางคนไม่เป็นเลยเพราะว่าภูมิต้านทานเขาแข็งแรงแต่ในบางคนอ่ะเดี๋ยวนี้จะพูดถึงเรื่องภูมิอ่าภูมิที่แต่ละคนก่อนเนาะคือการตรวจภูมิว่าคนไหนเนี่ยมีภูมิต้านทานแข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยนะคะ อ่ามันไม่ได้แปลว่าคนที่ ตัวใหญ่กล้ามใหญ่เป็นนักกีฬาวิ่งทุกวันเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะมีภูมิที่แข็งแรงเพราะว่าการตรวจภูมิทั่วไปเนี่ยคือเขาตรวจแบบรวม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 กันนะแต่ว่าการตรวจเจาะลึกเจาะลึกสมมุติว่ามีภูมิอยู่อ่าเป็นพันเนี่ยแบบเนี้ยไอตัวภูมิที่มันทำงานมีประสิทธิภาพจริงๆอ่ะมันมีเท่าไหร่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นคนที่ไปฉีดวัคซีนแล้วมีปัญหาร่างกายอ่ะเราเห็นเขาไปวิ่งเป็นนักกีฬาแล้วเขาแข็งแรงเนาะแต่พอคือภูมิโดยรวมอ่ะ แลดูว่าจะแข็งแรงแต่จริงๆอ่ะการที่จะรู้ว่าเขามีภูมิไหมมันต้องตรวจระดับเขาเรียกว่าระดับที่เจาะลึกอะค่ะว่าสมมติมีอยู่อ่าเจ็ดร้อยแล้วทำงานมีประสิทธิภาพทั้งเจ็ดร้อยไหมเพราะภูมิในร่างกายมันมีหลากหลายมีเยอะมากเลยนะคะอันนี้คือหลักความเป็นจริงจะได้เข้าใจว่าทำไมคนที่สุขภาพแข็งแรงไปฉีดวัคซีนเหมือนที่จันทบุรีนะจะมีคนที่ตายจากการไปฉีดวัคซีนเนี่ยเอ่อโอ้โหเป็นคนที่ออกกำลังกายดูแลสุขภาพดีมากเลยแล้วก็ตายแต่คำว่าภูมิในร่างกายเนี่ย มันต้องดูด้วยว่าภูมิ มีประสิทธิภาพหรือเปล่าเหมือนบางคนเนี่ยดูอ่อนแอจังเลยอ่ะดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงเหมือนเพลียเนาะแต่ภูมิในการจัดการเชื้อโรคเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆอันเนี้ยเพราะฉะนั้น เขาเรียกอะไรนะรูปหล่อกล้ามใหญ่อ่ะไม่ได้แปลว่าหัวใจแข็งแรงหรือภูมิต้านทานแบบที่จะจัดการกับเชื้อจะแข็งแรงนะอันนี้รู้ไว้นะอันนี้นี่ให้รู้ไว้ ภูมิของร่างกายคือภูมิที่มีประสิทธิภาพในการจัดการเชื้อโรคนะคะ ไม่ได้แปลว่าเพราะว่าบางคนเนาะอย่างที่เล่าไปอ่ะทีนี้เวลาที่บางคนบางคนที่ไปฉีดมาแล้วเกิดอาการตัวร้อน ต้องเข้าใจนะว่าตัวร้อนเนี่ยเป็นภาวะปกติของร่างกายที่เมื่อไปเจออะไรแปลกปลอม เจอจุลชีพ เจอสิ่งที่แปลกปลอมทั้งหลาย เจอนึกถึงตอนสมัยเราฉีดวัคซีนตอนเด็กๆเนาะ จะมีอาการตัวร้อนมากเลยค่ะ เป็นเป็นปกติของร่างกายที่เจอสิ่งแปลกปลอมที่ไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นตากันเนี่ย ร่างกายเขาจะสร้างความร้อนขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อที่จะจัดการกับเชื้อโรค ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ในคนที่เป็นบกพร่องอะเนาะคนที่บกพร่องมีการอักเสบอยู่ภายในร่างกาย พวกเนี้ยถ้าสมมุติมีภาวะอักเสบแล้วเกิดอาการที่แบบภูมิต้านทาน เขาเรียกว่าไม่แข็งแรงเนาะภูมิไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะเกิดผลข้างเคียงในในบางคนอย่างเช่นอพอตัวร้อนแล้วเนาะไม่ได้ตัวร้อนอย่างเดียวพอกินยา ก่อนอื่นเดี๋ยวพูดถึงเรื่องการแก้แก้ตัวร้อนก่อนนะตัวร้อนนี่เป็นภาวะปกตินะแล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช่คนบกพร่องคำว่าบกพร่องคือไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้มีภาวะการอักเสบภายในร่างกายไม่ได้มีโรคประจำตัวซึ่งบางคนเนี่ยที่ตายไปที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวแต่อย่างที่เนบอกว่าในการตรวจ หลอดเลือดที่มันเป็น ตรวจแบบเข้มข้นอ่ะมันจะรู้ได้เลยว่าไอตัวไขมันที่เป็นพลักที่เป็นหินปูนที่ไปเกาะที่หลอดเลือดเนาะนั่นแหละ มันไม่สามารถตรวจธรรมดาได้นะคะมันต้องใช้การตรวจแบบแบบ แบบพิเศษอะทั่วๆไปตรวจไม่ได้เนี่ยเนบอกไว้ก่อนเหมือนเวลาที่บางคนจะมีตัวสัญญาณพิเศษว่าเหมือนตัวเองอะหัวใจเต้นผิดจังหวะลักษณะแบบเนี้ยคือร่างกายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโกหกนะคะพอไปตรวจเอ็กโคหัวใจหรือใช้เครื่องมือเนี่ยจะตรวจไม่เจอค่ะมันเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าในของต่างประเทศเนี่ยเขาตรวจเขาเรียกว่าตรวจไขมันที่มันเกาะเลือดที่ว่าเป็นพลักเป็นหินปูนเนี่ยต่างประเทศเขาตรวจได้แต่ในเมืองไทยก็น่าจะได้แต่ราคาจะสูงทั่วๆไปจะตรวจไม่ได้อันนี้จะรู้เลยว่าเฮ้ยเวลาที่เกิดภาวะการแทรกซ้อนเนี่ยเราจะเกิดปัญหาลิ่มเลือดไหมลักษณะแบบนี้ แต่ทีนี้อ่าจะบอกว่าพอตัวร้อนขึ้นมาเนาะอันนี้ให้รู้ไว้ว่าเป็นภาวะปกติวิธีการแก้ตัวร้อนนะคะมันจะมีสองแบบในคนที่เขาธรรมชาติบำบัดจ๋าเนี่ยเขาจะปฏิเสธยาเคมีเนาะเขาก็จะไม่ใช้พาราไม่ใช้ยาอะไรที่มันเป็นเคมีทั้งสิ้นซึ่งหมอเนี่ยเขาจะแนะนำให้ถ้าตัวร้อนก็คือใช้พาราแล้วก็เว้นไอ้ตัวตัวที่มันเป็นกลุ่มไฮบูเฟนเนาะก็กินพาราสำหรับคนที่ไม่ปฏิเสธเคมีนะแต่กลุ่มคนที่เขาปฏิเสธเคมีเขาก็จะไปใช้เป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรอันนี้อันนี้ก็ช่วยได้ช่วยลดตัวร้อนเนาะเป็นไข้ตัวร้อนใช้ฟ้าทลายโจรใช้ ยาขมน้ำเต้าทองและบางคนใช้เกลือดำชงก็ช่วยได้อันเนี้ยช่วยในเรื่องในเรื่องของการลดลดความร้อนในตัวเองอาการเป็นไข้ตัวร้อนใช้ได้หมดเลยนะคะคือมันมีตั้งแต่ระดับใช้ยาเคมีก็พาราเนาะแล้วก็ใช้ ฟ้าทลายโจรหรือบางคนไปใช้เกลือดำหรือบางคนประหยัดไปกว่านั้นใช้น้ำของตัวเองประเด็นก็คืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆประเด็นคือว่าทำไงก็ได้ให้ร่างกายอุณหภูมิลดลงเนาะแต่ความจริงถ้าสมมุติตัวเราเราร้อนแล้วเราไม่ได้มีอาการแบบว่าอุ้ยทรมานร่างกายมากเลยอะจริงๆเราเราไม่ต้องไปกระวนกระวายเยอะนะคะเพราะมันเป็นปกติของร่างกายที่จะ สร้างภูมิขึ้นมาจัดการกับเชื้อโรคร่างกายเขากำลังจะแสดงความแบบ คือร่างกายเขาเจ๋งต่อเชื้อโรคเขาก็จะต้องแสดงความตัวร้อนขึ้นมาว่าแบบข่มเชื้อโรคอะเนาะลักษณะแบบเนี้ยคือถ้าเราเข้าใจแล้วเราไม่ได้มีความทรมานแบบว่าอุ้ยเจ็บสะบักอุ้ยแบบมีการแทรกซ้อนเราไม่ต้องตกใจอันนี้เป็นภาวะปกตินะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่ผ่านการเป็นไข้หวัดใหญ่โดยที่ไม่ใช้ยาเคมีเลยแล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะคุณอาเนี่ยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็ เป็นอยู่บ้านสิบห้าวันพอตัวร้อนเนี่ยก็ดื่มดื่มน้ำทุกคนก็จะรู้ว่าดื่มน้ำอะไรเนาะนั่นแหละแล้วเนก็อยู่ได้คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะยิงยาวมากเลยสิบห้าวันไม่ยอมหายสักทีเนาะแต่แต่เราอะไม่ได้รู้สึกทรมานมากแค่ตัวร้อนแล้วเราเข้าใจระบบร่างกายเราก็รู้ว่าเออร่างกายกำลังจะแสดงอำนาจว่าเฮ้ยไอ้เจ้าเชื้อจุลินทรีย์ทั้งหลายแหละอย่ามาแหย่มนะอย่ามาแหย่มทีเนี้ยคนที่ร่างกายปกตินะมีภูมิต้านทานที่ทำงานแบบสมดุลเป็นปกติมันจะไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนค่ะ ปัญหาที่น่าน่าหวั่นใจคือคนที่มีภาวะที่เป็นการอักเสบภายในร่างกายพวกนี้ ผู้สูงวัยที่เป็นเบาหวานที่เป็นไตที่เป็นโรคเรื้อรังอะไรแบบนี้ที่มันมีการอักเสบอยู่ข้างในเนี่ยอ่าอย่างอย่างบางคนขาดสารอาหารเนาะเหมือนญาติของอ่าน้องเขยของเนะที่เป็นน้องชายคุณอาเนี่ยคือเขาไปฉีดเข็มที่สองแล้วเขามีอาการคือเข็มแรกเขาก็ปกติเข็มที่สองเขาจับไข้แล้วเขามีอาการแบบเจ็บหัวไหล่อะค่ะเหมือนไหล่จะหลุดอะทีแรกเขาเข้าใจว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นแบบเอ่ออาการไหล่หลุดกำเริบแล้วไปหาหมอหมอเขาก็ไม่ได้เขาก็ไปตรวจไม่ได้มีอาการไหล่หลุดกำเริบแต่ว่าเขาเจ็บสะบักเจ็บไหล่แบบว่ายกแขนไม่ขึ้นเลยอะแต่จริงๆอันเนี้ยมันคือถ้าอธิบายเป็นภาษา ของนักวิทยาศาสตร์คือมันเกิดภาวะที่เกิดอนุมูลอิสระก็คือไอ้ตัววัคซีนเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยากับกับภายในร่างกายแล้วร่างกายเขาหลั่งสารออกมาเพื่อที่จะจัดการกับเชื้อโรคทีนี้ไอ้สารตัวนี้มันเป็นสารอักเสบเนาะจริงๆตั้งใจจะเอาออกมาเพื่อที่ช่วยร่างกายนั่นแหละแต่บังเอิญร่างกายเนี่ยมันดันมีภาวะเขาเรียกว่าเป็นรอยโรคเป็นการอักเสบมันก็เลยไปโดนร่างกายเจ็บตัวไปด้วยลักษณะแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นหลักการเดียวกับการที่ไปโดนเชื้อ โควิดอ่ะถ้าคนปกติไปโดนเชื้อโควิดร่างกายเขาก็จะจัดการกับเชื้อโควิดด้วยการปล่อยการอักเสบออกมาเพื่อจัดการกับเชื้อถ้าคนปกติก็จัดการบริหารจัดการกันเชื้อก็ตายไปเลยนะคะแต่คนไม่ปกติเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่พอร่างกายสร้างสารอักเสบเพื่อจะจัดการเชื้อโรคบังเอิญตัวเองอักเสบอยู่เนาะมันก็จะมีปัญหากับร่างกายเนี่ยแล้วคนที่มีปัญหาเนี่ยถ้าเกิดภาวะเชื้อมันเขาเรียกว่าเกิด เชื้อมันแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้ที่ว่าเสียชีวิตไปอะเนาะอย่าง ที่จันทบุรีนะจะมีตอนนี้เท่าที่รู้จักคนรวยมากเลยนะแต่ว่าคนรวยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะรวยอนามัยอะเนาะคำว่ารวยอนามัยคือก็ไปหาหมอบ่อยๆไปอยู่ในกลุ่มกินยาประจำสม่ำเสมอเป็นเด็กดีของหมออะไรพวกเนี้ย คือกลุ่มพวกเนี้ยนะคะ อ่าคุณหมอคอนโดอ่ะใครไปซื้อหนังสือในหนังสือ ซี เอ็ด นะอย่าให้หมอฆ่าคุณ หมอคอนโดของญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยหมดเลยนะว่าใครที่ไปเป็นเด็กดีของหมอเนี่ยจะตายเร็วมากกว่าคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไปหาหมอเพราะอะไรเพราะว่าการกินยาหรือใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยมันไปทำลายไปลดภูมิต้านทานนะคะไปทำให้จุลินทรีย์ตัวดีของเราเนี่ยแทนที่มันจะ มีกำลังวังชาก็ไปแทรกแซงการทำงานของจุลินทรีย์ตัวดีทั้งหมดเลยนะอันเนี้ยมันจึงจริงๆอ่ะทุกคนที่เขาไม่กลัวเชื้ออะไรใดๆนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสทุกไวรัสไม่สามารถที่จะสู้กับภูมิต้านทานของร่างกายได้เลยไม่มีทางถ้าภูมิต้านทานของเราเป็นคนที่อยู่ในภาวะปกติแต่ทีนี้เพื่อเป็นการกันเหนียวนะเพื่อนๆกันเหนียว สำหรับใครที่มีเบต้ากลูแคนอยู่กับตัวเองนะคะสารเบต้ากลูแคนเนี่ยจะไปช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ทำงานแบบแข็งแรงมีประสิทธิภาพแบบสูงสุดนะคะป้องกันภาวะการติดเชื้ออาการแทรกซ้อนแม้แต่อาการที่เจ็บปวดทรมานคือถ้าเราตัวร้อนเฉยๆแล้วก็ร้อนเฉยๆไม่ได้มีอาการปวดตัวปวดอะไรไม่ทรมานไม่ครั่นเนื้อครั่นตัวมากถึงขนาดแบบมันทนไม่ได้อันนั้นก็ปกติก็ไม่ต้องทานก็ได้แต่ว่าปกติเนี่ยถ้าทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มกำลังประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวนะคะพอเพิ่มกำลังปุ๊บไออาการทุกอย่างอ่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างเร็วเลยค่ะแต่สำคัญไม่ต้องไปตกใจนะคะทุกอย่างมันแก้ไขได้ถ้าเราคือถ้าเราเขาเรียกว่ารู้โรคอ่ะรู้โรคเรารู้จริงอ่ะเราจะเป็นคนเหนือเหนือโรคทุกโรคเหนือโรคมะเร็งเหนือไวรัสรวมถึงเหนือโลกเหนือกว่าเหนือกว่าโลกมนุษย์ก็คือว่าเราไม่ตื่นข่าวไม่ตกใจนะและเรารู้ด้วยว่าเรามีวิธีแก้ไขยังไงเขาเรียกว่ามีชั้นเชิงรู้รอบสามร้อยหกสิบองศารู้ตั้งแต่ยาศูนย์บาทเนาะคือจริงๆยาที่จะรักษาโรคเนี่ยมันมีตั้งแต่ธรรมชาติที่ไม่ต้องเสียเงินมันมีหลาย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 ยานึกถึงยาคีโมตอนนี้ยาเคมีเขาก็มีหลาย เขาเรียกมีหลายเวอร์ชั่นนะเวอร์ชั่นที่แพงสุดที่แทบจะไม่มีผลข้างเคียงแต่ก็ไม่ได้ทำให้หายจากโรคแต่ในฝั่งของธรรมชาติเนี่ย ล้ำหน้ายังไงธรรมชาติก็จะชนะนะคะเพื่อนๆธรรมชาติไม่เคยแพ้หรอกถ้าเราเข้าใจธรรมชาตินะแล้วเราใกล้ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยยังไงก็ชนะนะคะชนะเคมีตรงไหนเพราะยาเคมีอ่ะต่อให้ดีเลิศยังไงเนี่ยนะก็ไม่สามารถจะรักษาให้หายขาดได้แต่ธรรมชาติทำให้โรคหายขาดได้นะคะอันนี้ยืนยันเลยแล้วธรรมชาติเนี่ยมีตั้งแต่ศูนย์บาท ไปจนถึงระดับที่ทุกคนจับต้องได้แต่ว่าเป็นนวัตกรรมระดับล้ำโลกนั่นก็คือกระบวนการ activate ยีนก็คือทำให้กลไกของธรรมชาติเดิมของร่างกายกลับมาเป็นปกติที่เนใช้อยู่ก็คือ เนิร์ฟ ทู นี่แหละเพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนนะไม่หนีธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาติชนะทุกคนจะบอกให้รวมถึงเรื่องของ mindset ด้วยด้วยนะเรื่องของภาวะจิตใจด้วยถ้าเราเป็นคนที่ใกล้เคียงธรรมชาติรักษากฎทำตามกฎ ทุกเรื่องเราแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดเลยค่ะนั่นแหละ สรุปไหนดูจะได้มีคำถามบ้างไหม เดี๋ยวนะ อืม คนที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการคนที่ฉีดแล้วมีอาการ ไม่มีอาการอ๋อคืออย่างนี้มันจะมีแบบอ่ะ คือคืออย่างนี้นะคะการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะทำให้ภูมิ ในการต่อสู้เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยมีทุกคนนะไม่ได้แปลว่าอุ้ยพอฉีดแล้ว คือเขาเขาไปทำให้ร่างกายเนี่ยรู้จักคือการฉีดวัคซีนเนี่ยเป้าหมาย ทุกความเชื่อเชื่อว่าพอฉีดวัคซีนปุ๊บ คนรวยนะคนรวยเนี่ยจะเชื่อว่าพอฉีดวัคซีนปุ๊บจะทำให้เราเนี่ยติดโควิดแล้วจัดการโควิดได้อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด ความจริงคือ วัคซีนเนี่ย มันเป็นเซรุ่มชนิดหนึ่งที่ไปกระตุ้น ให้ภูมิต้านทานเนี่ยรู้จักหน้าตาสมมุติว่าสายพันธุ์ เอ บี เนาะ ตอนนี้ฉีดไปสายพันธุ์ เอ บี รู้จักไว้นะเนี่ย เอ บี สมมุติว่ามันมียามเฝ้าหน้าบ้านอยู่เนาะเนี่ยไอ้ไอ้โจรคนนี้อย่าให้มันเข้ามาที่บ้านนะอย่าให้มันเข้ามาอันเนี้ยฉีดวัคซีนเพื่อให้เขารู้จักแต่ถามว่าถ้าไอ้ยามที่มันเฝ้าหน้าบ้านเราเนี่ยมันอ่อนแอเนาะ แล้วมันก็มัวแต่หลับในยามเข้ามาแล้วมันหลับในอ่ะมันอ่อนแอช่วยได้ไงอ่ะ มันคนละอย่างกับการเพิ่มประสิทธิภาพของภูมิต้านทานอันนี้มันเป็นการทำให้เกิดการรู้จักกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปฉีดวัคซีนให้ได้รู้จักกันแล้ว เราก็มามีหน้าที่ทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก่อนที่จะไปฉีดเราก็ต้องทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงด้วย เพราะไม่เช่นนั้นเราไปเจอแค่เชื้อจำลอง เราแพ้นั่นแปลว่าภูมิต้านทานของเราอ่อนแอมาก วันนี้ช่องของเนะนะ และช่องที่เกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดทุกคนพยายามที่จะรณรงค์ให้ คนไทยเราเนี่ยหันกลับมาที่ต้นตอเนาะแก้ที่ต้นเหตุคือแก้ที่ภูมิต้านทานทำภูมิต้านทานให้แข็งแรง แล้วเราจะไม่เป็นภาระโรงพยาบาล ไม่เป็นภาระหมอ แล้วเราต้องสร้างองค์ความรู้ให้เข้าใจนะคะว่าการฉีดวัคซีนคืออะไรทำไมคนที่ฉีดสองเข็มแล้วไปโดนโควิด ถึงป่วยเป็นโควิดได้อีก เพราะมันเปรียบเสมือนเราเราบอกกับยามที่เฝ้าบ้านเราเนี่ยเนาะเฝ้าบริษัทเราเนี่ย เนี่ยจดจำไว้นะไอ้โจรเนี่ยมันหน้าตามันสูงต่ำดำขาวแบบนี้ แต่ไอ้ยามของเราเนี่ย มันหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะมันนอนหลับมันกินแต่ เอ็มร้อยห้าสิบอ่ะแล้วมันก็กินเหล้ากลางคืนอ่ะ ยามของเรามันจะแข็งแรงได้ยังไงเพื่อนๆก็เหมือนภูมิต้านทานอ่ะถ้าวันนี้เราใส่แต่อาหารขยะเราไม่เคยเสริมสร้างสารอาหารที่ดีเนาะไม่เคยกินผักกินพืชไม่เคยสร้างจุลินทรีย์ตัวดีให้ร่างกาย ถามว่ามันจะไปเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปสู้กับเชื้อมันก็ตายตั้งแต่แรกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขารู้ความลับเรื่องนี้เขาเลยไม่กลัวเชื้อโรคไงเพื่อนๆแต่คนที่ฟังตามๆกันเชื่อตามๆกันไม่ได้รู้ลึกไม่ได้รู้จริงนะมันก็จะเป็นเหยื่ออันนี้พูดตรงๆใน